อ่ะขึ้นเซตใหม่ปล่อยชุบ
เริ่มก่อนเหมือนเดิม
<laughs> จั่ว ไปเลยครับ ไรเป็นแกรนกันเนอร์ตี
ปล่อย
สิบสองเอง
No
เชียร์กูจะพันนี่ว่ะ ตีแล้วบวกห้าพันเลย
สิบห้า
เหี้ยง่ายจังวะ กาดกาดกาด
ตี
ปล่อย จัว ไรเป็นแกรมบันเกล เชี่ยตีไม่เข้า แม่งยืนเข้าบัตรด้วยเหี้ยลงมาตรงเปล่าแม่งตีไม่เข้าแม่งยืนหมื่นทุกตัวตีแวนเลย
ใช่
ไม่เจอ พลังต่างกันพันเดียวแม่งส่งผลทุกคนเลย เจ็บชิบหาย
มีผม
โอ้แม่เจ้า
ยี่ห้า บวกพาวห้าพัน สิบห้า
โดนแม่งลังควานโคตรเจ็บกาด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 
ตีแหวน
ปล่อย
ยี่สิบเอ็ด
ปล่อยอีกทีกาดไม่ไหว ไลท์เป็นวิกเตอร์ยืมหมื่นสาม ลืมไปเลยไอ้นี่มันยืมหมื่นสามนี่หว่าน่าจะเอาไอ้เด็กอื่นมา จะได้เห็นชัดกว่านี้ อ่ะเจอเลยชัสไต ถอดโซ่หนึ่งพลังบวกหมื่นสอง สองแปดสามแปดสี่หมื่น แกมบันเกล แวนพลังสี่หมื่นบวกแปดตัวมันบวกแปดพัน ได้แค่นี้แหละตีแวนเลย
เท่าไหร่
บาสหนึ่งหงายพลังสี่หมื่นสี่ได้
พอเลย
เท่าไหร่นะ <gasps> เอ้ยคีแวนพลังข้างค่อยใจชื้นหน่อย
ออแวนจบ ออออ อันนี้เท่าไหร่
อ่า
เก้าห้าสิบ
เก้าห้าสิบสี่สิบสี่บวกแปดเป็นยี่สิบสาม
อ่ะออแวนเลย
ตีไม่เข้างั้นตีอาร์มือไหน ไอ้เหี้ยนี่แม่งน่ากลัววันเดเลมอีก เฮยโย
สกิลบัตหนึ่ง เบลดฮะ
อืม
เมื่อตีจัวหนึ่งรีไทายหนึ่ง
ครับจวดหนึ่งอย่างเดียวครับไอ้นี่ติดลิสิ
อ๋อ
เอาอะ ปล่อยแวน
คิพลัง คิพลัง
เอ อ ฮิว
ไม่ได้
ไม่ได้ด้วยอ้า อ้าฮิว
เฮ้ย ไฟนอลฮิล
บวกหมื่นแวนสองที คิดน้อยคิดน้อย
สิบเอ็ด สามหมื่นสามสิบหกครับ
แวนกูยืมสามหมื่นสามว่ะ
ห้าพันเท่านั้น
ป้องกันด้วยแกนโอเวอร์ครับ เฮียเกือบตาย เป็นจัว
อืม
เจอเรชั่นสไตล์ ยังเล่นอยู่ตัวเดียว ถอดโซนหนึ่งพลังบวกหมื่นสอง โซหมด
อันนี้มีรีซิสเนาะ
เทค รีซิตเหมือนกัน เทคของแกโวเวอร์เคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง พลังหน้าหลังตัวละสี่พันแกโวเวอร์ได้เทคตีฮิตไงแดม
อันนี้ถ้ามันเก็บไม่ครบใช้ได้ปะ
รู้สึกจะไม่ได้
มันเก็บสองใบมันไม่ได้บอก น่าจะไม่ได้
บังคับสองใบ มาอารมณ์มาดูดิมีกี่ใบแล้ววะแต่เสียวเสียว เดี๋ยวหายทั้งแผงอีก แกโอเวอร์บวกแปดพัน เอ็กแกนหลอกพลังสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่น เจ็ดหมื่น เมื่อตีจะพลังเจ็ดหมื่นบวกไอ้นี่แปดหมื่นหนึ่ง แต่เอาเอาข้างนี้ตีก่อนตีไป
เท่าไหร่
เก้าสี่สิบสามบวกแปดยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
เอาเฮียตีติงพอดี ตีที่ไงสองแต่เจริญอะไรเฮียโอเวอร์ลอดตัวนั้นตกหลุมตลอดเลย อ่ะ เก็บโซบวกห้าพัน
ไม่ห้ามนะ
ฮะ
ไม่ห้ามการ์ด
ไม่ฮะ มันตีแล้วมันลุก พลังแปดหมื่นหก นะสี่ไดเอานะ
เนี่ยพีจี
นึกว่าจะทำอะไรเพิ่ม อีกแล้วเหรอ stand trigger ลุกขึ้นมาพลังให้แกนโอเวอร์ห้าพัน แล้วก็ text van พลังเกินแปดหมื่น stand
มีไดไหม
ไม่มี ตีสด
เท่าไหร่
สี่หมื่นสี่หมื่นห้า ห้าหมื่นห้าหกหมื่นห้าเจ็ดหมื่นห้า เอ๊ะเดี๋ยวไม่ถึง เจ็ดหมื่นเพราะว่าไอ้ทิกไอ้คีมันบวกจนจบการต่อสู้เท่านั้น เจ็ดหมื่น
อันนี้เท่าไหร่ขออีกที
เจ็ดหมื่น ไม่มีใด
สิบเอ็ด
มันแค่ตัวใหญ่เฉยๆ
สี่สิบเอ็ด
อืม
ขาดอีกสามหมื่นเนาะ
อืม อ่ะเคาน์เตอร์บาร์ด้วย
อย่างละหมื่น อ่ะ
เท่าไหร่วะ
ก็บวกไปอันนี้เป็นสามสิบห้าก็เกิน
เฮ้ยเดี๋ยว ยังไม่ไปยังไม่ไปยังต้องเอาข้างตีต่อ อ่ะเอาโอเวอร์ตี
เท่าไหร่ขอราคาหน่อย
สิบสามบวกห้าเป็นสิบแปด
อันนี้สิบแปด
เออ
อันนี้
สิบเจ็ด ข้างละหมื่นน่ารักน่ารัก ตีแวนอยู่ดีหมื่นห้าแดมแล้วไล่ไล่เข้าไป ไม่เน้นข้างกันเน้นแวนอย่างเดียวเด็กเนี่ย
ขอทำนี้ครับเปิดสามครับเอาขึ้นมือหนึ่งใบจัว
ชิปผงกูห้าแดมนี่หว่า เงือนโง่ไอสันโดนยิงอีก
ลง
ไม่มีรีซิตตัวนี้โดน
ห้าพัน
ชิบหาย
อ่ะตีเลย
สัตว์ละทิ้งแม่งหมื่นทุกใบให้เด็กด้วยชิบหาย ทุบทิ้งไปเลยแล้วกันไม่ใช้
อะไร ยิวพลังค่า
โอ้ยเหมือนโดนเยาะเย้ยอ่ะ
ไปลงไปก่อนเลย สอง สาม พลังอีกหมื่น จั่วอีกหนึ่ง
ขอป้องกัน
บวกอีกหนึ่งขีด
อ่ะเทคของ พี จี ใบนี้ถ้าลงมากาแล้วฝั่งตรงข้ามมี unit พลังเกิน สามหมื่นขึ้นไปได้จั่วใบหนึ่ง แค่นั้นแหละ อ่ะงั้นต่อ
สิบ
โอ้ตัว
สิบห้ายี่สิบสองสามสิบสอง ไม่
สี่สอง
สี่สิบสอง
เหี้ยแรงจังวะ ไฟไฟ จั่ว
แวน
สิบหกยี่สิบหก ที่การ
จบตัว ตัว ดาครับ
ยี่สิบแปด
รอครับ
ก็ตาย Stand and draw
รอครับ
สไตร์ที
ผ่านครับ
เล่นแม่งอยู่ท่าเดียวเนี่ยเหรอวะ เข้าโซ่บวกหมื่นสอง ลงลงเทคครับแปะท็อปแวนบวกสี่พัน เมื่อตีละจั่ว อีกทีนึง
เชิญครับ เข้าครับสี่ครับ เก้าครับ
เสร็จแล้วก็เทคของแกนโบเวอร์เคาน์เตอร์บาร์หนึ่งสองข้างตัวนี้กับตัวนี้บวกสี่พัน
ครับ รอครับ
แวนพลังบวกหมื่นสอง
ต้องเลือกตาตรงนี้ด้วยเนี่ย
สี่หมื่น
สามครับ
ห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นเก้าหมื่นหนึ่งแสนหนึ่งแสนกับแปดพันได้โจทย์สองใบสี่ได้
เอาไปดิ ไปดิ
เอาไปกิน เดี๋ยวกูนับใหม่ดีเดี๋ยวกูนับผิดปะวะสี่หมื่นห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ตายเลยนะเนี่ย ตาย จบเถิด เดี๋ยวรู้ มีช่องสามด้วย
โจทย์สองก่อน หนึ่งฮิวยังจะย้อเย้ยเขาอีก พลังตัวนี้
อ๋อแล้วผมได้ฮิวมาก็ได้อยู่นะ
สองสแตนพลังให้ ตัวนี้อีกที สาม สี่
ไปกินหมื่นให้ใครหมื่นให้คนนี้
ก็นี่กูจะเอาไงแดม
หาของไง
ตี เก้า
ไม่ลุกใช่ไหม
เออต้องลุกดิ
แบบนี้ได้ได้ไหมนะ เลย
ตีซ้ำอีกที
เหลือห้าครับ
ตาย เอาอะไรไปกาด
หก
โอเคนะครับคุณผู้ชมถ้าจะสู้ถ้าจะสู้แวนวีแนะนำเด็กไดเมนอันนี้เอาไว้ก่อนอันหนึ่งเดี๋ยวอันอื่นผมไปผมต้องไปนั่งลองก่อน
อ่ะหกอ่ะทำไปต่อ
แต่ไดเมนเนี่ยมีโอกาสสุดแล้วเพราะตัวแม่งใหญ่มันมีกิฟเลย
ยิ่งกว่ากิฟอีก ให้ยิ่งกว่ากิฟอีก
ตัวตัวมันใหญ่มาก ผมแนะนำเลยใครมีไดเมนใครมีแกนหลอกเก็บไว้เอามาเล่นเลยสู้วีได้แน่นอนนะหนึ่งเด็ก
ขอยืมไอ้เนี่ยรอยย่อ
โอเคได้
เออรอยย่อเล่นกับได้ไหม